บุกเรือนหอ เพียงขอถาม แม่หญิง งาม ลืมง่าย ราชมานพ ถูกลบลาย มาถูกพี่ชายข่มเหง อันเกสร เรารังสรรค์ เราเคยรางวัล ไว้ด้วยแหวน เป็นแหวนมั่น สัมพันธ์ที่แน่น ต้องเกิดความแค้น เครียดเคร่ง เมื่อแหวนรัก ของเรามันหลุด หัวใจ มันสุด วังเวง นี่เธอมาถอด แหวนวาง เอาไว้ จนห่าง ไกลหมอน สวม แหวนใหม่ แล้วใส่นอน หัวใจของหล่อน เซ็งเคร่ง เพราะธรรมรงค์ วงน้อง มันคงไม่พ่องผุดผาด ถูกเล่ขาย ใส่ถาด เหมือนของตลาดสำเพ็ง โอยอดรัก นักรบ ขอให้ มันจบกันที พี่เป็นนักรบ ต้องหลบหนี พวกประหาดกวีพูดเก่ง ดีอาวุธ สุดคม ต้องแพ้คารม ศิลปิน ต้องแพ้อำนาจ ของศาสิน แพ้ศิลปิน เสียงเพลง เกสร ข้าราชมานพแพ้ใจเจ้า แหวนเจ้าถอดวางไว้ เหมือนหัวใจของพี่จะขาด ทุกคำสมาท อรรถรส เขียนไว้ด้วยหยดน้ำผึ้ง แม่น้ำตาล ที่หวานซึ้ง อารมณ์ถูกดึงหมุนแขวง ต้องเอาเตียง ของนักดนตรี ไว้เป็น เวที บรรเลง เกสร ยอดรักของพี่ ถ้ายังสำเนียกด้วยเสียงข้าราชมานพ หรือยังจำได้ว่า ข้าเคยให้แหวนแทนใจไว้ การใดเล่า เจ้าจึงถอดแหวนวาง หรือแหวนวงนี้ มันน้อยค่านักสำหรับเจ้าใช่หรือไม่
พระองค์ท่าน เมตตาเกสรด้วยไปค่ะ อันธรรมรงค์วงนี้ มีค่ามากเกิน ในหัวใจข้าพเจ้าเกสรตลอดเวลา ไม่เคยไกลห่างจากกายและแม้แต่น้อย ธรรมรงค์วงนี้ยังสะอาดบริสุทธิ์ ประดุจหัวใจของข้าเกสร ก็ยังมั่นในรักธรรมรงค์วงนี้ไม่เจือจาง
เกสร จริงอยู่ ข้าราชมานพ มันคงต่ำต้อยน้อยวาสนา เกิดมาเพื่อเป็นสองรองเขา แต่ธรรมนูญหัวใจของข้า ก็มั่นรักในเจ้า ถ้าคำที่เจ้ากล่าวเป็นจริง ที่ข้ามา มาเพื่อเจ้า
ขอเดชะทรงได้โปรด
อันหนึ่งข้าถูกทำลาย พระบิดา ประชุมเพลิงโดยไม่ได้บอกกล่าวข้าราชมานพ เหมือนเดินข้ามหัวเหมือนเดินข้ามหูข้าราชมานพก็ไม่ปาน มินำซ้ำ เจ้ายังต้องกลับมาเป็นสมบัติ ของศรีหนุวงศ์ มีหรือชายใดเล่าในล่า จะทนดูอยู่ได้
เมตตาด้วยเถิดเพคะ คงเป็นเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราทั้งสอง จะทำบุญร่วมชาติ แต่คงไม่ได้ตักบาตรร่วมขัน จึงมีเพียงแค่สัมพันธ์ทางใจ อันถึงณบัดนี้เวลานี้แล้ว หม่อมฉันไม่เหมาะ ไม่ควร แม้แต่ที่ให้พระองค์มาแตะต้อง หม่อมฉัน เป็นสมบัติ ของพระทูลกระหม่อมท่านศรีหนุวงศ์แล้ว เมตตากระหม่อมฉันด้วยเถิดเพคะ
เกสร
พระองค์ท่านศรีหนุวงศ์
เจ้ากล้าปฏิเสธข้า
ก็เป็นพระผู้พี่ของพระองค์นะเพคะ
เจ้าเลือนข้าไปจากหัวใจเจ้าแล้ว ข้าราชมานพ อยากจะบอกกับเจ้าว่า หญิงหนึ่งนั้นที่รักที่สุดคือพระราชมารดา หญิงสองรองลงมานั้นคือเจ้า เมื่อศรีหนุวงศ์องค์พี่มีความสำคัญมากกว่าข้า อีก3 เพลา3 ราตรีคงไม่เกิน ข้าราชมานพ จักพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่า ข้าเหนือกว่า ข้าเก่งกว่า ข้าแกร่งกว่า ศรีหนุวงศ์ ชัยปราการ จะต้องพินาศชิบหายในพริบตา
พระองค์ ฝ่าบาท ไม่นะเพคะ